และสวัสดีนะครับจากบริษัท ดี เอ็ม ที เหมือนเดิมครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ทะเลทรายซาฮาราครับหยอกก็ไม่ใช่ครับเป็นแค่พื้นที่ข้างบ้านของลูกค้าเฉยๆเราเก็บงานครับวันนี้ครับผมนะครับจะพามารีวิวหน้างานที่ต่อเติมกับเราแบบจัดเต็มเลยนะหน้างานนี้เป็นหน้างานบ้านเดี่ยวนะครับที่ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านเป็นรูปทรงตัว L นะซึ่งไม่ค่อยได้พบเห็นกันแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นหลังคาโรงจอดรถอย่างเดียวใช่ปะแต่นี้มีเป็นแบบทรงตัว L ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยต่อเติมเป็นห้องครัวแบบไทยนะงานผนังเนี่ยคือไม่มีก่อเลย งานผนังเนี่ยจะใช้เป็นไม้ระแนงนะครับเพื่อจะให้อากาศครับโฟลและถ่ายเทได้เป็นอย่างดีนะครับมาครับอันดับแรกเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับก็คืองานหลังคาหน้าบ้านเห็นไหม นี่ครับก็เป็นงานหลังคาไซส์ modern ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของหลังคาตัว L เป็นแบบไหนรู้ไหมเป็นแบบนี้ครับหลังคาตรงนี้ไปตามปกติเลยก็เหมือนทั่วไปที่เขาทำกันใช่ไหมครับแต่ครับตรงนี้ครับเรื่องของหลังคายื่นมาอีกตรงนึงตรงนี้ตัวหน้าบ้านนะเพื่อที่จะแบบว่าป้องกันแดดแล้วก็กันฝนสาดเข้าไปข้างในนะครับเป็นหลังคาทรงตัว L นะครับ ครับก็แล้วแต่ครับถ้าสมมติว่าใครจะชอบเป็นหลังคาตรงนี้อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่หรือว่าจะมีเชิงชายเขาเรียกว่าอะไรไม่เชิงชายเดี๋ยวเขาเรียกว่ากันสาดยื่นลงมานิดนึงก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับก็มาเจาะลึกกันเรื่องหลังคาดีกว่าหลังคาหลังนี้นะครับก็เป็นไซส์ L ไซส์ modern ตามปกติทั่วไปนะครับแผ่นหลังคาเป็นแผ่นไวนิลท้องเรียบสีขาวเห็นไหม แบบนี้เลยนะครับ ไวนิลไวนิลเนี่ยคือวัสดุที่แบบว่าโอเคที่สุดแล้วเพราะว่าเรื่องของเสียงเรื่องของความร้อนเนี่ยครับก็จะดีกว่า พี ยู ในระดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้แบบจบนะอยากได้แบบสุดนะก็เลือกเป็นไวนิลแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะถ้าอยากให้หลังคาสวยนะก็ต้องมีเรื่องของเสาแผงครับเสาแผงก็คือตัวนี้เห็นไหม เนี่ยเสาแผงก็จะมีเหล็กสี่สองสองเส้นด้านนอกใช่ครับแล้วก็มีนิ้วคูณนิ้วข้างในห้าเส้นแบบนี้นะครับก็นะครับอันนี้คือแบบว่าครบสูตรครบองค์ประกอบของเรื่องงาน หลังคาที่แบบเน้นความสวยงามเลยนะให้ดูอีกทีหนึ่งข้างนอกเห็นไหม คือมันสวยมากจริงๆนะคุณผู้ชม ให้ดูมุมนี้ เห็นไหม โอ้โหยังจบอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจที่จะต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้ถ้าคุณสนใจต่อเติมเราใช่ไหมเราก็จะยกงานหลังคาแบบนี้รายละเอียดดีไซน์แบบนี้ไปถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่ายกไปทั้งเซตที่ทำไปแล้วนะก็ไปเนรมิตสั่งสรรสร้างให้คุณหน้างานนี่แหละนะครับ นะมาดูกันต่อนะครับเฮ้ยโหมุมนี้ยังสวยเห็นไหม โอ้ my god สวยจัด ครับเรามาดูต่ออีกมุมหนึ่งนะครับก็เป็นมุมนี้เห็นไหม นี่ครับมันจะเป็นองค์ประกอบที่แบบครบเครื่องจริงๆนะใช่ไหมตรงนั้นอ่ะใช้บังแดดบังฝนของรถยนต์ใช่ไหมครับตรงนี้ก็บังแดดบังฝนที่จะสาดเข้าตัวบ้านนะครับก็นี่ครับเป็นรูปแบบหลังคาไซส์ L ที่ต่อเติมแบบจัดเต็มเลยนะของงานหน้าบ้านแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งเห็นไหมไม่ค่อยได้เห็นกันใช่ไหมนะครับเรื่องของแขนค้ำแผงแบบนี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมถ่ายคลิปมาผมก็กลับมาเจอหลังนี้คือหลังแรกเห็นไหมแขนค้ำแผงเนี่ยคือสเปคเดียวกันกับตัวเรื่องของเสาแผงเลย เสาไอเสาแผงนั้นเลยเห็นไหม เห็นค้ำแผงเนี่ยก็สี่สองข้างนอกแล้วก็นิ้วคูณนิ้วข้างในห้าเส้นหรือใครอยากจะลดเหล็กนิ้วคูณนิ้วเหลือสักสามเส้นอย่างเงี้ยก็กำลังดีก็กำลังโอเคหรือว่าถ้าอยากได้สเปคมาตรฐานปกติก็เป็นห้าเส้นแบบนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับหลังนี้ครับเป็นหลังคาที่จัดเต็มจัดสุดจริงๆครับโอเคครับแล้วต่อไปนะเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของ ห้องครัวเปิดกันว่าเป็นแบบไหนก็ด้วยความที่ว่าปกติห้องครัวผมขอหลบร่มก่อนด้วยความที่ว่าห้องครัวมันจะเป็นห้องครัวที่มีพวกงานก่อผนังอะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่ทีเนี้ย หลังเนี้ยครับเขาไม่เอางานก่อผนังเลยใช้ไม้ระแนงมาทำเป็นผนังแทนนะครับเรื่องของดีไซน์เรื่องของอะไรเงี้ยก็จะแตกต่างจากที่ผมเคยรีวิวมาเลยครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครกำลังสนใจที่จะทำห้องครัวแบบเปิดแบบอากาศถ่ายเทลมโฟสบายนะเดี๋ยวดูหลังนี้กันว่าเป็นแบบไหนนะครับครับ อันดับแรกเลยนะนี่นะครับเป็นเรื่องของลานอเนกประสงค์ตามปกติเลยก็สามารถใช้ตากผ้าได้หรือว่าเย็นๆค่ำๆก็มานั่ง hang out กินหมูทะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจะใช้อะไรก็ได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นลานอเนกประสงค์อะไรประมาณนี้นะครับมาดูไฮไลท์หลักเราเดี๋ยวนะครับ นี่ครับก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของงานที่เราต่อเติมเรื่องของห้องครัวโซนซักล้างเลยนะตรงนี้ก็จะเป็นตามสไตล์โซนซักล้างปกติทั่วไปใช่ไหมที่มันมีแค่พื้นหลังคาก็รั้วระแนงใช่ไหมครับอันนี้เป็นโซนซักล้างทั่วไปปกติเลยแต่แค่แตกต่างตรงที่ว่าไม้ระแนงเนี่ยเขาไม่เลือกรับเป็นแนวนอนหรือรับเป็นแนวตั้งครับรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม นี่ครับเรื่องของซักล้างไม่มีอะไรเลยคร่าวๆนะครับแต่นี่ครับไฮไลท์ของเราก็คือห้องครัวแบบเปิดนั่นเองเห็นไหม ห้องครัวเนี่ยนะไม่มีประตูเลยผนังเนี่ยใช้เป็นไม้ระแนงแทนเห็นไหม ไม้ระแนงอ่ะยิงชิดทึบติดกันนะครับก็เป็นเรื่องของงานที่แบบว่ารองรับกับพวกเคาน์เตอร์ได้ตามปกติอย่างนี้เลยก็สามารถบอกได้เหมือนกันคุณอยากได้อะไรแบบไหนนะครับนะครับยาวหมดเลยครับห้องครัวแบบ เปิดเขาเรียกห้องครัวแบบเปิดนะ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็ไม่มีประตูเห็นไหมปกติอะในแพ็กเกจเราจะมีประตูตรงนี้จุดหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็มีประตูตรงจุดหนึ่งตรงนี้ก็เป็นงานก่อผนังยาวสามด้านถูกไหมแต่ยังไม่มีแหละนะครับเพราะว่าเขาอยากได้เป็นห้องครัวแบบเปิดครับส่วนมาตรงนี้ครับจุดห้องครัวมาครับก็เป็นเรื่องของโซนแทงน้ำปั๊มน้ำแล้วนะครับ ก็รูปแบบเดียวกันเลยรั้วระแนงบางตาเนี่ยเป็นแนวตั้งลงมาเห็นไหมแล้วก็เป็นรั้วโปร่งแบบนี้เพื่อจะให้ลมสามารถถ่ายเทได้สะดวกนะครับถ้าใครนะครับที่ครอบครัวหรือที่บ้านครับเน้นการกรอบประกอบอาหารไทยหรือแบบกลิ่นรสจัดหรือว่าอะไรประมาณนี้คุณแบบว่ามีห้องครัวแบบนี้ผมบอกเลยว่า คือโคตรดีอ่ะเพราะว่ากลิ่นหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่ไม่คุ้งอยู่ในภายในห้องครัวมันก็จะแบบโล่งสบายเลยฮูดก็ไม่ต้องมีใช่ไหมครับเพราะว่ายังไงอ่ะมันถ่ายเทด้วยธรรมชาติอยู่แล้ว เห็นไหมครับแบบจัดเต็มจัดสุดจริงๆนะหลังนี้ครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะของงานห้องครัวนะครับที่ไม่ค่อยได้พบเจอกันเท่าไหร่ปกติก็จะเป็นงานก่อผนังปกติใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งนะสำหรับใครนะครับที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของระบบน้ำที่ใช้ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ใช้อาบน้ำน้ำที่ใช้ล้างอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถบอกได้เหมือนกันเราสามารถวางระบบน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้ก่อนแล้วก็ให้ทางบริษัทที่เขาติดตั้งเครื่องกรองน้ำแบบนี้มาติดตั้งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่เลยเห็นไหม สวยจริงๆนะครับนี่ครับแล้วด้วยหลังคานะครับ ที่ไม่มีฝ้าใช่ไหมถ้าเรามีฝ้าที่หลังคาเนี่ยนะครับมันจะเป็นหลังคาชั้นหนึ่งครับแล้วก็ฝ้าชั้นหนึ่งตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องว่างซึ่งตรงนั้นอ่ะจะเป็นส่วนที่คล้ายๆกับฉนวนอ่ะเหมือนคล้ายๆพวกแก้วเยติอ่ะถ้าคุณไปลอง search ใน Google อ่ะแก้วเยติทำไมมันถึงเย็นได้ทำไมละลายช้าก็เพราะว่ามันมีเหล็กอ่ะจากแก้วประมาณสองชั้นแล้วตรงกลางเป็นอากาศอากาศเนี่ยจะเหมือนเป็นฉนวนอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งนะครับอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่านะครับถ้าคุณมองลองมองในรูปแบบของหลังคาแล้วก็ฝ้าตรงกลางมันจะมีแบบว่า ชั้นตรงกลางที่มันเป็นอากาศอ่ะมันก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับแก้วยตินี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณไม่มีฝ้าแล้วอะเลือกรับเป็นหลังคาเมนชีต พี ยู นะครับขั้นต่ำหรือไม่ก็หลังคาไวนิลที่แบบว่าเป็นขั้นที่ดีที่สุดไปเลยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเรื่องแสงเรื่องความร้อนเนี่ยก็คือมันมีผลต่อการใช้งานมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูใหม่นะครับทั้งหมดเลย เห็นไหม ครับห้องครัวนี่มีเครื่องซักผ้าสองเครื่องนะ ทำได้เหมือนกันไม่ยากนะครับก็แค่วางระบบน้ำดีน้ำทิ้งหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ไปปลั๊กไฟก็เดินได้นะแต่ปลั๊กไฟจะไม่ได้เป็นปลั๊กไฟแบบฝังแหละเพราะว่ามันจะฝังยังไงถูกไหมเพราะว่าผนังอะมันหนาประมาณสิบเซนมันก็กรีดฝังได้แต่เนี้ยไม้ระแนงอะมันไม่เท่าไหร่เองนะครับมันก็ฝังไม่ได้ก็ถ้าใครเลือกรูปแบบยังไงข้อข้อเสียอาจจะมีเรื่องของไอ้พวกปลั๊กไฟการเดินท่อไฟนี่แหละแต่ถ้าใครชอบงานดิบๆนะก็จัดไปเลยนะครับไม่มีปัญหา เห็นไหมเคาน์เตอร์ทำได้ปกติเห็นไหม ไม่มีปัญหานะเคาน์เตอร์หล่อได้อยู่แล้วเพราะว่าเคาน์เตอร์เนี่ยเราหล่อแยกส่วนมันออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของการ custom เคาน์เตอร์ต่างๆสามารถบอกได้เลยเพราะว่าเราทำพิเศษทุกหน้างานนะครับ นี่เห็นไหมสวยมาก ไหนดูอีกฝั่งหนึ่ง ครับก็เป็นโซนซักล้างครับตามปกตินะครับแล้วก็เป็นลานอเนกประสงค์นะครับผมบอกกันนะว่าเรื่องของรั้วระแนงเนี่ยที่เท่าที่คุณเห็นเห็นปะ ราคาเท่ากันกับเรื่องของรั้วระแนงที่เป็นแนวนอนนะพวกงานรั้วระแนงเนี่ยเราอะคิดแบบเหมามาอยู่แล้วคุณจะทำรูปแบบไหนก็แล้วแต่ได้หมดเลยขอแค่ไม่ทะแยงหรือไม่ผิดแปลกไปจาก ตั้งกับนอนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับหน้างานหลังนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็พามาดูคอนเซปต์หน้างานบ้านเดี่ยวที่ต่อเติมงานหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านที่เป็นทรงตัว L กับห้องครัวสไตล์ไทยที่เป็นแบบเปิดโล่งหมดเลยไม่มีงานก่อผนังมีแค่รั้วไม้ระแนงอย่างเดียวนะครับผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณทำอย่างเงี้ยเสาเข็มหกเหลี่ยมก็เอาอยู่เพราะว่ามันไม่มีงานก่อผนังใช่ไหมก็นะครับถ้าใครอยาก save งบประมาณก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่าชอบสไตล์แบบผัดชงเชงชงเชงอาหารไทยอะไรประมาณเนี้ยครับก็เลือกรับเป็นสไตล์เนี้ยคือแบบว่าชัวร์ที่สุดแหละอนาคตถ้าสมมติว่าคุณไม่ชอบแบบนี้แหละมันมีเรื่องของสิ่งสกปรกหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณก็รื้อไม้แนงออกนะครับแล้วก็ก่อผนังไปก็ได้แต่ว่าตรงเคาน์เตอร์เนี่ยผมบอกตรงว่าอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยก็แล้วแต่ชอบแบบไหนหรือว่าคุณจะเอาเป็นเรื่องของหลังเคาน์เตอร์เนี่ยก่อผนังยาวไปเลยก็ได้ที่เหลือก็เป็นแบบเปิดโล่งปกติถ้าไหนคุณไม่ชอบคุณค่อยๆมาก่อกั้นที่มันเป็นให้มันเป็นสัดส่วนเรื่องของประตูอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เลยเพราะว่าเราสามารถ custom ให้คุณได้หมดทุกอย่างไม่ว่าคุณจะอยากได้แบบไหนก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้ครับโอเคครับสำหรับหน้างานนี้ก็มีประมาณนี้ครับวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปหลายที่หรอกมาหน้างานนี้หน้างานเดียวก็น่าจะถ่ายคลิปวันศุกร์ได้สองหลังอะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะใช้เวลาไปเยอะแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับ let's go.
โอเคครับก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะฝากไว้นะครับก่อนปิดคลิปนะครับก็คือเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการนะครับขั้นตอนการดำเนินการของทางบริษัทเราเนี่ยนะครับจะมีรูปแบบประมาณนี้ก็คืออันดับแรกนะคุณดูคลิปผมใช่ไหมแล้วคุณสนใจที่จะต่อเติมอ่ะคุณติดต่อมาเลยนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะทิ้งเรื่องของรายละเอียดการติดต่อทุกช่องทางไว้เลยว่าคุณสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างหรือถ้าให้ไวที่สุดนะก็โทรเข้าออฟฟิศก็ได้นะครับออฟฟิศก็จะมีพนักงานที่คอยรับสายแล้วก็ประเมินเรื่องของสิ่งที่คุณอยากต่อเติมให้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะจบเบ็ดเสร็จให้อีกทีหนึ่งว่าอะไรใช้เท่าไหร่หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ระหว่างที่คุณโทรมาเนี่ยครับผมอยากจะรบกวนขอให้คุณนะครับกะขนาดคร่าวๆอะไรประมาณนี้ก็ได้ถ้าใครไม่มีตลับเมตรก็อาจจะเดินเก้าหนึ่งเมตรหนึ่งเก้าหนึ่งเมตรหนึ่งอะไรเงี้ยคร่าวๆไปเลยคุณก็ลองเดินวัดอะไรเงี้ยคร่าวๆมาเลยเพราะว่าทางน้องเขาจะจดรายละเอียดข้อมูลแล้วก็ประเมินให้คุณว่าคุณต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับพอคุณตกลงเสร็จสรรพเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเขาก็จะนัดคิวว่าคิวได้วันไหนบ้างอะไรประมาณนี้นัดเวลากันนะครับแล้วก็จะส่งงานให้ทางโปรเจกต์อีกทีหนึ่งหลังจากที่คุณนัดคิวเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะมีโปรเจกต์เข้าไปวัดหน้างานที่บ้านคุณนะครับแล้วก็ประเมินราคาให้ถ้าเป็นพวกทาวน์โฮมเป็นบ้านเดี่ยวเนี้ยก็จะประมาณสักสามวันทำการห้าวันทำการได้ใบราคาหรือว่าเป็นงาน renovate ก็จะเป็นห้าวันถึงเจ็ดวันทำการนะครับเพราะ renovate รายละเอียดเยอะมากนะครับพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะเยอะด้วยรูปแบบที่ว่าเวลาเราทำใบราคาเสร็จเนี่ยเราไม่ใช่ส่งให้ลูกค้านะเราต้องส่งให้ทางหัวหน้าเราตรวจสอบไปทีนึงว่าสิ่งที่คิดมาเป็นยังไงหรือว่าอะไรประมาณนี้ทำได้ไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับก็คือจะมีขั้นตอนอย่างนี้ครับเพราะว่ารูปแบบบริษัทผมบอกเลยว่ามันจะนานนิดนึงเพราะว่ามันต้องผ่านการตรวจสอบหลายๆขั้นตอนเลยนะครับกว่าจะมาเป็นใบราคาใบหนึ่งให้คุณลูกค้าได้อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยครับก็หลังจากวัดราคาเสร็จปุ๊บคุณก็รอรับใบราคาพอรับใบราคาเสร็จปุ๊บคุณรู้แล้วว่าเออราคาเท่านี้แล้วคุณโอเคอะไรประมาณนี้ก็นัดกันเซ็นสัญญาหลังจากเซ็นสัญญาเนี่ยภายในสิบสี่วันอ่ะทางบริษัทเราจะเข้าไปต่อเติมเลยแต่ผมบอกเลยนะว่าจากที่ผมทำมานะภายในสิบสี่วันเนี่ยไม่ถึงหรอกเพราะว่ายังไงอ่ะภายในอาทิตย์แรกเนี่ยทางเราก็เริ่มเข้าไปตอกเสาเข็มแล้วเพราะตอกเสาเข็มเนี่ยถ้าหน้างานแบบ clean clean โล่งๆเลยนะมันก็ตอกได้เลยถูกไหมมันไม่ต้องแบบไปรื้อถอนอะไรแต่ถ้าเป็น renovate ก็อาจจะมีรื้อหน่อยอาจจะช้าหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่ทางเราจะเริ่มงานภายในสิบสี่วันหลังจากเซ็นสัญญาครับพอเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บก็แล้วแต่ไปว่าดำเนินงานก่อสร้างใช้เท่าไหร่ส่วนการต่อเติมกับทางบริษัทเราเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้เก็บเป็นงวดเดียวเลยนะรวดเดียวนะครับเราจะแบ่งเป็นสี่งวดงวดแรกคืองานฐานรากงานโครงสร้างงานสถาปัตย์แล้วก็งวดสุดท้ายก็คือส่งงานนะครับส่งงานเนี่ยก็คือเราจะเก็บ defect ต่างๆให้คุณครับจนจบเลยจนคุณโอเคแล้วก็โอนงวดสุดท้ายไปนะครับประมาณนี้นะครับนั่นคือขั้นตอนการดำเนินการของเรานะครับแล้วก็หลังจากส่งงานเสร็จต่อเติมเสร็จใช่ไหมเราก็จะมีเอกสารรับประกันให้หนึ่งปีนะครับสำหรับหน้างานที่ต่อเติมกับเราครับก็รายละเอียดก็แล้วแต่ว่าเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมรับประกันอะไรเสาเข็มไมโครพายรับประกันอะไรนะครับต้องรูปแบบก็ประมาณตามนี้นะครับนั่นคือขั้นตอนของทางเรานะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณติดต่อมานะขอแค่แบบบอกขนาดขอรูปภาพหน่อยนึงว่าคุณจะต่อเติมตรงไหนนะครับ concept ไอเดียพูดมาคร่าวๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะจับจุดอีกทีหนึ่งว่าคุณชอบแบบไหนต้องการอะไรประมาณนี้นะครับทางเรามีพนักงานคอยประเมินหน้างานให้คุณนะครับไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกอาจจะเป็นแค่แปดชั่วโมงวันทำการอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจที่จะต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับ เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องนะครับ หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับ รายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพในงานต่างๆของเรา ทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานไหนตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปเลยครับสวัสดีครับ let's go นะครับก็พยายามรีบปิดคลิปครับเดี๋ยวผมรีบปิดคลิปอีกนะครับเดี๋ยวฝากไปอีกทีหนึ่งนี่ สวยงามสุดๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Peace.